สวัสดีครับ วันนี้เรามี เราสั่งสินค้ามาใหม่ครับ เป็นน่าจะเป็นตัวรถเข็น เอาไว้ใช้ประโยชน์เวลาเราไปตั้งแคมป์ก็คือจะได้มีรถ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าเราสั่งสินค้าชนิดไหนการแนะนำมากกว่านะครับ เรายังไม่ได้รีวิวอะไรเลยมาแนะนำกันก่อน นะครับ ก็คือเราสั่งตัวนี้มาเป็น Naturehike ครับ wagon camping wagon วันนี้เราสั่งมาเป็นรุ่น เอ็น เอช สองศูนย์ พี เจ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ไอ้รถเข็น Naturehike เนี่ยมันจะมีอยู่สองขนาด เป็นแบบตัวเล็กนะครับกับแบบคันใหญ่นะครับ เราสั่งมาเป็นแบบคันใหญ่ แต่เวลาพับเก็บแล้วเนี่ยขนาดมันจะเล็กกว่ารถเข็นตัวเล็กครับ เราถึงสั่งตัวนี้มาครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยว เก็บกล่องก่อน ครับพอเราเอาออกมาจากกล่องเรียบร้อยครับ มันก็ ส่วนประกอบของมันก็จะเป็นตัวรถเข็นที่พับเก็บแล้ว นะครับ เรามาดึงกันก่อนเลย ครับส่วนแรกน่าจะเป็นตัวถุงคลุมรถเข็นนะครับรูดซิปออก นะครับ ดึงออกมา ตัวถุงเนี่ย ตัวถุงเนี่ยมันก็จะเป็นถุงคลุม ที่เราสั่งมาเป็นสีเดียวนะครับ เป็นสีน้ำตาล นะครับ มีถุงคลุมนะครับ แล้วก็มี อ่าตัวนี้น่าจะเป็นพื้นรอง พื้นรองรถเข็น นะตัวนี้วัสดุน่าจะเป็นไม้ นะครับไม้ เอ็ม ดี เอฟ ครับ พับประมาณสี่พับ แล้วก็มีคู่มือมาให้หนึ่งใบหนึ่งแผ่น ครับส่วนในคู่มือเนี่ยมันก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการ ติดตั้งการพับเก็บ เป็นคู่มือทั่วๆไปครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวรถเข็น รถเข็นก็ ทำด้วยวัสดุ เหล็กนะครับ ชุบ น่าจะชุบชุบสี นะครับ แล้วก็มีตัวรัด ตัวรัดรถเข็น ครับตัวนี้เขาบอกว่าขนาดพับเก็บเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่คูณหกสิบสาม นะถือว่าเล็กใช้ได้เลย นะขนาดพับเก็บ แล้วก็ส่วนขนาดกลาง จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าคูณห้าสิบห้า คูณด้วย สามสิบแปด นะครับเดี๋ยว เรามาลองกางกันดู ครับวิธีเริ่มกางก็คือให้ปลดตัวรัด ครับปลดตัวรัดรถเข็นออก นะครับ ปลดตัวรัดเสร็จ แล้วก็เอากระดาษที่รองล้อมาให้เขาออกไป ครับ พอปลด ตัวรัดรถเข็นเสร็จปุ๊บก็กาง ดึงรถเข็นได้เลย ดึงรถเข็น ตามแนวยาวก่อน นะครับแล้วก็ดึงตามแนวขวาง โอ้ใหญ่พอสมควรครับรถเข็นคันนี้ ดันลงไปให้สุดเลย ก็ได้ประมาณนี้ครับส่วนตัวรถเข็นเวลากางมาแล้วเวลากางมาแล้วก็ ดันนะครับดันตัว ตัวพับล่างเนี่ยลงไปให้สุด นะครับเพราะว่ามันจะดึงขึ้นมาอย่างนี้ นะครับดันดันลงไปให้สุด ให้ให้ล้อมันกางออกสุดเลย พอเราดันออกมาแล้วเนี่ย เราก็ให้ใช้ตัว และแผ่นรองพื้น นะที่มีมาให้เนี่ย วางลงไปได้เลย นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของพื้น นะครับให้สามารถวางของได้เรียบนะครับรถเข็นก็ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่ทีเดียวแหละ
ใหญ่มาก
ใช่ แต่เวลาพับก็เล็กนิดเดียวครับ เพราะว่ามันจะต่างจากรุ่นเล็กที่เป็นของแบรนด์เดียวกันเนี่ย ไอตัวด้านข้างเนี่ยของตัวเล็กเนี่ยมันจะพับไม่ได้ นะครับมันจะพับได้แค่ ด้านด้านขวาง มันจะทำให้พื้นที่การจัดเก็บเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแบบแบบคันใหญ่ นะครับส่วนคันคันที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะพับด้านข้างได้ นะครับแล้วก็ ด้านข้างข้างยาวกับข้างข้างสั้น นะครับแล้วก็หมุนได้เฉพาะล้อหน้าครับล้อล้อหลังตาย นะครับล้อหลังตายหมุนไม่ได้ นะครับ ครับก็ชุด ทำสีของโครงก็โอเคนะครับ หนาอยู่พอสมควร วัสดุก็ดูแข็งแรงโอเค นะครับน้ำหนักที่รองรับก็คือเขาบอกว่าอยู่ประมาณ เก้าสิบกิโลก็เพียงพอนะครับกับของเราไปตั้งเต็นท์หนึ่งครั้งก็สามารถจุอะไรได้หลายๆอย่าง ครับทั้งเต็นท์ทั้งของอะไรก็มันน่าจะไปได้ หลายอย่างโดยที่เราไม่เมื่อย ครับเป็นอุปกรณ์ทุ่นแรง นะครับ เราคิดว่าจะซื้อมานานแล้วนะครับไอ้รถเข็นตัวนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อก็ มาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เข็นลื่นดี นะครับแต่ต้องไปลองอีกทีว่าไอ้พื้นที่เรา ไปใช้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นขรุขระหรือว่าเป็นทรายเป็นหินอะไรมันจะเข็นดีไหมเดี๋ยวเราไปลองอีกทีนึง ครับแต่ถ้าทดลองเบื้องต้นเนี่ย ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยลื่นอยู่ นะครับส่วนวัสดุผ้าตัวนี้ เป็นผ้าออกฟอร์ด หกร้อย ดี นะครับถ้าถ้าดูงานเนี่ยมันหนาพอสมควร แต่มันไม่น่า ไม่น่าจะฉีกขาดได้ง่ายนะครับถ้า ไม่มีต้องระวังนะครับของพวกของมีคมเงี้ยอย่าให้มันไปบาดกับตัวผ้าก็งานตัดเย็บงานอะไรก็ เรียบร้อยดีครับ ไม่มีเช็คของแล้วไม่มีขาด ส่วนวิธีการจัดเก็บนะครับก็ทำย้อนกลับนะครับก็ดึงแผ่น แผ่นรองพื้นนะครับออกก่อน นะครับแล้วก็ ดึง ตัวจับ นะครับมันจะมีตัวจับอยู่ตรงนี้ นะดึงตัวจับขึ้นมา ยกตัวจับขึ้นมาปุ๊บมันก็จะพับ นะครับพับทั้งด้านข้างทั้งสองฝั่ง นะครับดึงตัวจับแล้วก็ ใช้มือพับ มันก็จะหดนะครับ พับแล้วเหลือเล็กนิดเดียวเองนะครับพอพับเสร็จก็เราก็ใช้สายรัดเนี่ย รัดตัวรถเข็นไว้เหมือนเดิม นะครับแค่นี้เอง ง่ายๆ นะ แล้วก็ใช้ถุงคลุม นะรถเข็นที่แถมให้ นะคลุมไว้เหมือนเดิม แล้วก็ชุด ถ้าลองก็จะมี ตัวเหน็บให้ นะครับเรียบร้อยแล้ว เล็กนิดเดียว ครับก็วันนี้เราก็มา แกะกล่องนะครับตัวรถเข็นก็โดยรวมนะครับที่เราสั่งมาก็ไม่มีตำหนิอะไรครับสีก็ ไม่ถลอก ครับล้อทุกล้อหมุนได้ปกติไม่มีรอยขาดไม่มีตำหนิอะไรก็โอเคครับกับ ราคาที่เราสั่งมาก็เราเพิ่งมาใช้แบรนด์ตัวนี้ครับก็ลองดูว่ามันจะดีไหมคือเห็นแบรนด์เนี้ยมันก็จะมีของแคมปิ้งอยู่หลายๆอย่างพวกเต็นท์พวกอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรเยอะแยะครับเราตัวเต็นท์เนี่ยเรามีหมดแล้วของอ่ะแล้วก็อยากได้รถเข็นสักคันแล้วก็ลองมาใช้แบรนด์นี้ดูครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปแคมป์ข้างหน้าเนี่ยเราเอารถเข็นไปใช้เนี่ยเราเราจะมามารีวิวการใช้งานอีกทีหนึ่งว่าอ่าพวกล้อพวกอะไรเนี้ยมันโอเคไหมเวลาไปเจอ ทางที่เป็นพวกลูกรังเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของมัน นะครับเดี๋ยว ครั้งหน้าเอาไว้จะรีวิวการใช้งานในตัวรถเข็นนี้อีกทีนะครับไว้เจอกันข้างหน้าครับขอบคุณครับ